สวัสดีครับ อยู่กับ ADBIG เจนรงค์อินลุนครับ วันนี้จะมาแนะนำ TUF A15 รุ่นล่าสุดครับ ที่หลายๆคนถามถึงกันมากเลยสำหรับ TUF ตัวนี้เป็น TUF รุ่นพิเศษครับ สี Bonfire Black ในราคา 26,990 บาทครับ เป็นดีไซน์ใหม่ตลอดทั้งตัวเครื่องฝาหลังสวยมากนะครับ ด้วยโลโก้ TUF และตัวหนังสือ TUF Gaming สีใหม่ดำตัดส้มสวยงามมากนะครับ ฝาหลังมีคลิปส้มสวยงามมีการเข้ามุมต่างๆ ที่ดูโมเดิร์นและทันสมัยเป็นอย่างมากเลยนะครับ โลโก้เป็นลายโครเมียมสะท้อนแสงได้เป็นอย่างดี สำหรับสเปคเองก็มาพร้อมกับ Ryzen 5 4600H นะครับ 6 Core 12 Thread RAM 8 GB bus 3,200 MHz จอ IPS 144 Hz การ์ดจอ GTX 1650 Ti ครับผม ในรุ่นที่รีวิวให้ได้ดูกัน แผงด้านหลังครับ ปรับปรุงการระบายความร้อนด้วยแผงรังผึ้งใหญ่พิเศษสำหรับดูดลมเย็นเข้าบริเวณด้านหลังครับ และเป่าลมร้อนออกบริเวณด้านหลังของตัวเครื่องได้อย่างเต็มที่มากยิ่งขึ้นครับ วัสดุเป็นพลาสติก ABS เกรดสูงครับผม มาพร้อมรูปแบบการระบายความร้อนแบบดูดลมเย็นเข้าผ่านทางด้านล่าง และเป่าไล่ลมร้อนออกทางด้านหลัง อัปเกรดได้ง่ายด้วย Pop Up Screw นะครับ ใส่ M.2 เพิ่ม หรือแม้แต่จะใส่ RAM เพิ่มก็ง่ายและสะดวกโดยที่ไม่หมดประกันครับ พอร์ตเชื่อมต่อครบครันครับ มาพร้อม USB Type A USB Type C และ USB Type C แบบ DisplayPort รวมไปถึง HDMI 2.0B และ LAN รวมไปถึงพอร์ต Power ครับ มาพร้อม Kensington Lock เพื่อเพิ่มความปลอดภัยได้ด้วย ในส่วนของการเชื่อมต่อหน้าจอต่อพร้อมกันได้รวมโน้ตบุ๊กเป็น 3 จอเลยนะครับ ด้านในดีไซน์สวยมากบริเวณแป้นคีย์บอร์ดครับ มีไฟแสดงสถานะตัดกับโลโก้ ASUS ครับ ตัวปุ่มเปิดปิดจะอยู่บริเวณด้านขวาบนนะครับ แป้นคีย์บอร์ดเป็นไฟ RGB ปรับผ่านซอฟต์แวร์ Aura Sync ได้ครับ ตัวจอ 144 Hz IPS รองรับ Adaptive Sync ครับผม พร้อมกล้องเว็บแคม 720 อยู่ด้านบน ตัวแป้นคีย์บอร์ดนะครับ พร้อมเพิ่มประสบการณ์ในการเล่นเกมให้ดียิ่งขึ้น ด้วยปุ่ม WASD แบบใส เห็นแสงได้อย่างชัดเจน สวยสดงดงามมากๆ พร้อมปุ่ม Numeric และปุ่มลูกศรครับ ตัวแป้นคีย์บอร์ดออกแบบมาสำหรับการเล่นเกม โดยเฉพาะปรับสีไฟได้เป็นอย่างดีเลย ด้านข้างของตัวแป้นนะครับจะเป็นแบบใสด้วย เปล่งประกายไฟได้มากยิ่งขึ้น และที่สำคัญครับปุ่มลูกศรแยกส่วนเลย รวมไปถึงครับตัวโน้ตบุ๊กยังมีลำโพงนะครับแบบสเตอริโอและระบบเสียง DTS:X ตัวแบตเตอรี่ครับอยู่ได้นานมากถึง 5.5 ชั่วโมงในการดูวิดีโอครับ โอเค นี่คือตัวโน้ตบุ๊กนะครับ เดี๋ยวเราไปดูการทดสอบกันต่อเลย การทดสอบแรกนะครับจะเป็นการทดสอบในส่วนของ Stress Test ครับเทียบได้กับการ Render หรือ Export File นั่นเองนะครับ จะวัดในส่วนของตัวความร้อนและตัว Gigahertz สัญญาณนาฬิกานะครับในการใช้งาน 100% ว่าจะเป็นอย่างไร ในส่วนของความแรงของ CPU ครับ ผ่านตัว CPU Z Bench Test นะครับ ก็จะได้ความแรงที่แรงกว่าตัว Ryzen 5 1600 ในฝั่งของ PC ด้วย การทดสอบสตรีมมิ่งครับผ่าน XSplit ครับ Bitrate 5,000 ครับ สตรีมมิ่ง X264 ผ่านตัว CPU ครับผม โดยความละเอียดอยู่ที่ 1080 60 ครับ จะเห็นเปอร์เซ็นต์ของ CPU วิ่งอยู่ในราวๆสัก 30% ได้นะครับ ส่วนของการเล่นเกมครับ หยิบยกเอา Call of Duty Warzone มาให้ได้ดูกันนะครับ ในส่วนของ frame rate ในการเล่นจริงครับ เป็นการปรับตั้งค่า Texture High ครับ Shadow เป็น Low ครับ เล่นจริงก็ในฉากบ้านครับ ในอาคารจะอยู่ประมาณช่วง 70 เฟรมครับ แต่ถ้าออกไป outdoor นะครับ frame rate ก็จะลดหลั่นลงมาเหลือประมาณ 50 ถึง 60 เฟรมนะครับ ทั้งนี้ถ้าเล่นเกมอย่าง Warzone แนะนำให้ปรับตั้งค่าเป็น Medium จะดีที่สุดนะครับ